วันนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เชิญสิ่งของพระราชทานและเสื้อกันหนาว ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงาน สถานีสาธิตและถ่ายทอดการเกษตร ป่าไม้ สิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านแปกแซม อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่สถานีสาธิตและถ่ายทอดการเกษตร ป่าไม้ สิ่งแวดล้อม จัดตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตามพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่และบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรในพื้นที่ ในลักษณะค่อยเป็นค่อยไป มีความชำนาญด้านป่าไม้ การเกษตร และการปศุสัตว์ รวมทั้งอนุรักษ์สภาพป่าและสภาพแวดล้อม เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารสำหรับใช้อุปโภคบริโภคและการเกษตร ที่ผ่านมาราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร และมีรายได้จากการเป็นแรงงานในสถานี และอาชีพนอกภาคเกษตร ในยามว่างจะใช้เวลาในการทอผ้า สร้างผลิตภัณฑ์จำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยว ทำให้มีความเป็นอยู่และมีสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้น ด้านการศึกษาสามารถเรียนรู้การใช้ภาษาไทยและการคิดเลขเป็น อีกทั้งให้ความร่วมมือไม่บุกรุกป่าทำไร่เลื่อนลอย ไม่ล่าสัตว์ป่า ทำให้สภาพป่ากว่า หนึ่งหมื่น ไร่ มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาก มีการจัดตั้งกลุ่มเครือข่ายอนุรักษ์ป่าต้นน้ำ สร้างฝายชะลอน้ำขึ้น ซึ่งจากความร่วมมือของราษฎรในพื้นที่โครงการและพื้นที่ใกล้เคียง ปัจจุบันพื้นที่โครงการแห่งนี้ได้เป็นสถานที่ทัศนศึกษา ดูงาน ตามแนวพระราชดำริได้เป็นอย่างดี ขณะนี้มีผู้เข้ามาใช้บริการในพื้นที่สถานีมากขึ้นทุกปี จากนั้นองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานจำนวน สี่สิบ ถุง ไปมอบแก่ทหาร หมวดทหารม้าที่ สิบสาม กองร้อยทหารม้าที่หนึ่ง ณ ฐานปฏิบัติการบ้านแปกแซม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ต่อมาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคง ของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสามหก และหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถ ชกรสิบเจ็ด ณ ฐานปฏิบัติการปางโยน อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดน ส่วนที่หน่วยปฏิบัติการพื้นที่ที่สาม กลุ่มบ้านมโนรา โครงการอนุรักษ์แหล่งพันธุกรรมไม้สัก และพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎร บริเวณป่าลุ่มน้ำของลุ่มน้ำปาย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ป่าสักนวมินทรราชินี อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานและเสื้อกันหนาว ไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานหน่วยปฏิบัติการพื้นที่ที่หนึ่ง กลุ่มบ้านนาอ่อน หน่วยปฏิบัติการพื้นที่ที่สองกลุ่มบ้านห้วยสลอบ หน่วยปฏิบัติการพื้นที่ที่สาม กลุ่มบ้านมโนรา และหน่วยปฏิบัติการพื้นที่ที่สี่ กลุ่มบ้านห้วยปมฝาด โครงการอนุรักษ์แหล่งพันธุกรรมไม้สักและพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎร บริเวณป่าลุ่มน้ำของลุ่มน้ำปาย เป็นโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมพระราชทานนามว่า ป่าสักนวมินทรราชินี แบ่งพื้นที่เป็น สี่ หน่วยปฏิบัติการ เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการทำลายป่าร่วมกับชุมชนต่างๆ ครอบคลุมพื้นที่กว่า สี่ร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไร่ ที่ผ่านมาสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่มากถึง หกร้อยห้าสิบสี่ ครัวเรือน ซึ่งมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น